ทราบ ท่านที่มารอรับจะมีของท่านที่โดยสารมากับขบวนรถธรรมดา ในเส้นทางสายเหนือขบวนที่212จาก สะพานหินปลายทางสถานีกรุงเทพโปรดเข้าไปรอและจะมีของท่านชานชาลาที่2 2 ตรงข้ามอาคารสถานีครับ
โอเคครับเพื่อนๆครับมาดูขบวนรถธรรมดาที่212กันนะครับนะสำหรับขบวนนี้ต้นทางตะพานหินปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับ รถจักรนำขบวนนะ เป็น Alsthom นะครับเครื่องยนต์พิวสติ๊กนะครับผม กำลังจะมานะ ผ่านแยกเศรษฐศิริมาแล้วนะครับ4218นะครับตำนานแม่น้ำยมนะ สุดยอดนะผมรถจักร จอดแล้วนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานี Samsen ที่นี่สถานี Samsen ก่อนผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่ได้ติดตัวมากรุณานำลงจากขบวนรถให้เรียบร้อย ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถธรรมดาในเส้นทางสายเหนือขบวนที่212จากสะพานหินไปทางสถานีกรุงเทพ ออกจากสถานี Samsen ไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีกรุงเทพเป็นสถานีปลายทางครับ
นั้นมึงเข้าไปหัวลำโพงไหมล่ะ เดี๋ยวกูรออยู่นี่ อีดอก มีหน้ามาถามกูอีกนะป้า พอขายได้ไหมคุณยาย
ได้ค่ะได้จ้ะ
จ้า
เห็นเขาเป็นแม่แดงเดินเดินไปหา
สรุปขายของแม่แดง ไม่มีตังค์เนี่ยติดออกไปนู่นมา
ใจน้อย หนูหลับอยู่หนูขอเรียกอีฟตกใจเลย
นี่มันว่ามันบอกว่าหนูโคโลโคโลมันจะโคโลไป
กำลังเข้าบ้านกำลังจะได้นิดเดียวเองนะคะ
เนี่ยไม่งั้นก็ไม่หมด
สวยงามครับผม ไปแล้วนะ